สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูดอกของเมมชูแมนนะคะ เมมชูแมนเนี่ยเป็นลักษณะต้นแบบนี้เนาะ เป็นหนามๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ เมมชูเมมเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดอกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ไม้เมล็ดออกมาแต่ละต้นก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป สีเข้มสีอ่อน ดอกผักบุ้งอะไรพวกนี้เนาะ อย่างดอกนี้จะเป็นสีเข้มกว่านะคะ พอดีมาถ่ายตอนสายๆนะคะ ต้นนี้เขาเริ่มหุบแล้ว เพราะว่าเขาบานมาหลายวันนะคะ แล้วก็ดอกนี้จะสีอ่อนลงนิดนึง แล้วก็จะมีขีดเข้มที่ตรงกลางนะคะ ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะ แตกต่างกันออกไปนะคะ เราต้องคอยลุ้นเอาว่าต้นไหนดอกสวยกว่านะคะ แล้วก็ลักษณะหนามของเขาก็จะมีอยู่ เป็นแบบเนี้ย เป็นหนามเหมือนกับ รอบๆของเขาจะเป็นหนามตรงนะคะ พุ่งออกไปส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนามตะขอนะคะ เกี่ยวมือนะคะ ลักษณะเป็นตะขอแบบนี้นะคะ หนามเขาสวยมากนะคะ แล้วก็ เขาจะเป็นเต้าเหมือนกับช้างนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นเต้าเล็กๆ แล้วก็ต้นของเขาจะเล็กๆนะคะ แล้วก็เต้าของเขาจะถี่กว่าเนาะ ทรงของเขาก็จะ กลมๆยาวๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกเขาสวยนะคะสำหรับเมมชูแมนนะคะ ดอกของเขาสวยแล้วก็ดอกเขาบานบ่อยนะคะ ถ้าเขาได้บานดอกหนึ่งแล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราจะมาดูฝักของเขานะคะ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเป็นส่วนของฝักของเขานะคะ ฝักที่เราผสมติดแล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของฝัก พอเขาแก่เนี่ยเขาจะกลายเป็นสีแดง แล้วก็เขาก็จะยืดยาวออกมานะคะ ยาวๆออกมาเหมือนกับเมมขนแมวนะคะ ลักษณะเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาผสมเกสรให้ดูเนาะ พอดีวันนี้กว่าจะได้เข้าโรงเรือนก็ เย็นๆแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามเกือบๆบ่ายสี่แล้วนะคะ เราจะใช้เป็น forceps ก็ได้นะคะ อย่างเมมชูแมนเนี่ยเขาติดค่อนข้างง่าย เพราะว่าเกสรตัวเมียของเขาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเกสรตัวเมียของเขาเนี่ย จะสูงกว่าเกสรตัวผู้ แล้วก็เขาจะบานดีนะคะ ถ้าแคคตัสที่เกสรตัวเมียเขาบานดีเนี่ย เวลาเราผสมก็จะง่ายนะคะ อย่างพวกเมมชูแมน ถ้าเรามีโอกาสได้ผสมคือเขาค่อนข้างที่จะติดง่ายนะคะ เกือบ 100% เลย แล้วแต่ว่าแต่มีเพียงบางดอกที่เขาไม่ติดเนาะ ที่มุมเกษตรผสมมาก็คือเขาก็จะติด 100% เลยนะคะ เว้นแต่ว่าเราลืมมาผสมเกสรเขานะคะ เขาก็จะไม่ติด เขาจะฝ่อไปนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาก็ปล่อยให้ผึ้งให้แมลงผสมก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่า โอกาสติดมันก็จะน้อยกว่าเนาะ ถ้ามี forceps เราก็ใช้ forceps ในการ คีบเมล็ดจากเกสรตัวผู้อีกต้องผสมข้ามต้นนะคะสำหรับเมมชูแมนนะคะแคคตัสทุกสายพันธุ์เนี่ยเราควรที่จะผสมข้ามต้นนะคะมีเพียงบางสายพันธุ์เท่านั้นที่ผสมต้นเดียวกันติดนะคะแต่เราไม่ควรเสี่ยงนะคะในกรณีที่เรามีหลายๆต้นเราควรที่จะผสมข้ามต้นนะคะมันก็มีข้อดีทั้งได้ลักษณะดอกที่แปลกออกไปแล้วก็ได้ทั้งเขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์ในการติดด้วยนะคะ โอเคเรามาผสมกันเลยเราไม่มี forceps นะคะเราก็ใช้พู่กันนะคะ ปัดเกสรเขาแบบนี้นะคะ ไม่โฟกัสเนาะแต่เห็นอยู่เนาะเหลืองๆนี้นะคะอย่างพวกเมมชูแมนเนี่ย เกสรเขาจะค่อนข้างที่จะ ฟุ้งนะคะ แคคตัสที่หรือว่าดอกไม้ที่เกสร ตัวผู้เขาค่อนข้างฟุ้งเนี่ยเวลาเราผสมจะติดง่ายเพราะว่า เขาจะฟุ้งกระจายแล้วก็ติดกับ เกสรตัวเมียได้ดีนะคะ แล้วก็เขี่ย เกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งไปใส่ที่เกสรตัวเมียนะคะอย่างเบามือนะคะอย่าพยายามอย่าทำให้เกสรตัวเมียช้ำนะคะ เกสรตัวเมียตรงกลางเนี้ยเขาจะมีท่อนำไข่นะคะที่เป็นรูตรงกลางก็คือในส่วนของท่อนำไข่นะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ต้นก็สวยแล้วก็ดอกของเขาก็สวยด้วยนะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรยังไม่มีก็คือ ชูแมนเมมชูแมนดอกผักบุ้งนะคะยังไม่มีตัวนี้นะ เดี๋ยวเราต้องถ้าเจอจะซื้อมาสะสมแล้วก็ บางทีถ้าเราฟลุกเนี่ยเราอาจจะผสมติดออกมาเป็นเมมชูแมนดอกผักบุ้งก็ได้นะคะก็มีโอกาสนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมนี่จะเป็นตุ่มดอกของเขานะคะเมมชูแมนถ้าเกิดว่าเขามีดอกแล้วเขาก็จะมีเรื่อยๆนะคะ นี่มีทั้งที่ติดฝักแล้วก็มีทั้งตุ่มดอกนะคะ หนามเขาสวยมากนะคะถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย หนามเขาจะขาวสวยแล้วก็ชิดกันแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ เนาะเอาให้เพื่อนๆมือใหม่ดูเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าดอกของเมมชูแมนเป็นยังไงนะคะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากนะคะคุ้มแน่นอนนะคะถ้าเพื่อนๆไปเจอนะคะควรที่จะซื้อไว้เลยเนาะราคาก็อยู่ตั้งแต่30 บาทจนถึง80 บาทถ้าเป็น ต้นใหญ่หรือว่าเป็นในส่วนของแม่พันธุ์ก็อาจจะแพงกว่านี้ แล้วก็ถ้าต้นที่มีดอกลักษณะพิเศษนะคะ ก็จะแพงกว่านี้เนาะแต่ถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรเราก็ซื้อต้นเล็กๆ 30-50 มาเลี้ยงก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่รีบเราก็มาเลี้ยงสักพักหนึ่งเขาก็ให้ดอกเราเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ